โอ้ อุ้ยเคยดูยิ้มตัวดิ ไปยิ้มอะไร ข้างในมีอะไรหน้าต่างเอามือสอดเข้าไปซิหนูยิ้ม เยอะ
YimYam TV
นะครับตอนนี้นะครับเราจะพาหนูยิ้มหนูแย้มนะครับเข้าบ้านผีสิงนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะไม่รู้ว่าจะกลัวหรือเปล่านี่เราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว
บ้านผีสิง
อุ้ยเคยดูยิ้มตัวดิ ไปยิ้มอะไร หนูยิ้มเข้ามาดูหน่อยมาจับหน่อยจับมือหน่อย โอเคเข้าไป
เป็นคนเหรอ
โอ้ อันนี้เขาบัตรดีพี่จ่ายบัตร อะไรแม่เกินไปละ ดูดิข้างในมีอะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรหน้าต่างเอามือสอดเข้าไปซิหนูยิ้ม เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ย น้องมีสองหัวด้วย
มีสองหัว
เป็นหุ่นยนต์นะเด็กๆไม่ต้องกลัวอ่ะแม่ปุ๋ย หนูยิ้มเร็วหนูยิ้ม เฮ้ยดูตรงนี้
ว้าว
โอ้
ด้วย
ฟักทอง ว้าว
เอ ออุ้ยนี่นะเนี่ยดูสิดูสิ เป็นเสาหัวกะโหลก
อันนี้เหมือนเป็นป่าสุสานนะหนูยิ้มแย้มเข้าไปดูสิ
สารนะมาแล้ว สุสานคือที่ฝังศพนะคะฝังคนเสียชีวิตแล้ว
แต่ตรงนี้เป็นที่จำลองนะครับเด็กๆไม่ต้องกลัวนะ นี่อันนี้ธานอส
นี่
<laughs> ก็คือเป็นหนังตัวหนังตัวหนึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
ตัวละคร ไอ้อันนี้ไม้กางเขน
ไม้กางเขน
ดูดูดู
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ว้าย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้มาเจอพี่ๆใน FC ด้วย อุ้ยกลัวกลัวกลัว ขอบคุณนะครับโอ้นี่เป็นมือน่าจะขยับได้นะหนูยิ้มหนูยิ้มมือน่าจะขยับได้นะ เนี่ย
มือ
มือขยับได้อ่ะ
มือคนมือคน
มือขยับได้อ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในมาตรงนี้ก่อนมาเพราะว่ามา
โอ้
กลัวเหรอคะจะจับได้ถือไว้
โหนี่น่ากลัว นี่ยิ้มดูนี่อันนี้น่ากลัวมาก โอ้ย โหนี่น่ากลัวออกหล่อๆแต่ออกเป็น
ตรงนี้จะเป็นเหมือนงานศพของไทย
ไทยๆไง โหน่ากลัว
มีพวงหรีดด้วย
โหดูนี่ดูนี่ เมนเผาศพอ่ะ
เมนเผาศพ เอาคนเสียชีวิตแล้วอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็นั่นไง
น่ากลัวมากเลยอ่ะ จุดไฟเผาอ่ะลูกโหน่ากลัวมาก
จุดไฟเผา
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าบ้านผีสิงกันแล
ใช้่
ว
ค่ะกำลังจะเข้าแล้วนะ
นี่อยู่ตรงนี้ กำลังจะเข้าแล้วนะครับตรงนี้นะ น่ากลัวมาก แต่ข้างในไม่ให้ถ่ายนะครับเรา
ยิ้มแย้มกลัวไหม กลัว
กลัวจับกอดให้พ่อบอแม่ปุ๋ยอย่างเดียวเลยอ่ะ
กลัว ใช่
สู้ๆนะไม่ต้องกลัวมันเป็นการจัดฉากแสดงเฉยๆ
สู้ๆนะ fighting สู้ๆ
เป็นยังไงบ้างหนูยิ้มหนูแย้มกลัวไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
กลัวไหม หนูยิ้มจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้
มันก็มีแบบจังหวะที่แบบ อย่างเงี้ยผีมาแบบ
ให้หนูยิ้มแย้มเข้าไปสองคนไหม
อย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้ว
นี่ก็สนุกสนานนะคะกรี๊ดกันตั้งแต่เข้าจนออกมาเลยค่ะ
อ่ะ โอเค
ต้องมาลองดูค่ะ น่ากลัวหวาดเสียว
ใช่แต่เด็กๆเล็กๆอ่ะควรเข้าไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้นี่มีน้องๆสองคนไปกับแม่ปุ๋ยบ้างเดี๋ยวมาถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
คิดไหม
แม่ปุ๋ยรอหน่อยรอหน่อย
อันนี้เหรอนี่ตามมาเหรอเมื่อกี้
รอหน่อยรอหน่อยดึงเสื้ออย่างเงี้ย
<laughs>
หวาดเสียวเนาะฮะ
โอเคใครอยากลองนะครับก็ลองมาที่พรอมเมนาดานะครับเชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยว นี่
นี่ดูผีตรงนี้ดิ โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูมือดูมือดูทำมือ <laughs> เอ้ยโอ้โหโอ้โหน่ากลัว
ไปแล้ววิ่ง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 
เอาดีกว่าไปดีกว่าโอ้นี่ตัวนี้
ต้นไม้ผี
โห โหเป็นต้นไม้นะต้นไม้ผีสิง
เกาะด้วยนะ
โอ้แมงมุมเกาะที่ตาด้วย
ใช่แมงมุมเกาะที่ตาด้วยอ่ะ
โอ้โหดูปากโอ้โห โหน่ากลัวมาก โอ้ตอนนี้นะหนูยิ้มแย้มมาระบายสีนะครับหลังจากเล่น
ใช่หลังจาก <laughs> เข้าบ้านผี
บ้านผีสิงเรียบร้อยของหนูแย้มนี่เป็นฟักทองแบบ ตัวโหดเหรออันนี้เป็นอะไรอ่ะแม่ปุ๋ย
ของหนูยิ้มอ่ะ ว้าวเป็นฟักทองเหมือนกัน
เฮ้ยน่ารัก ของหนูแย้ม99 บาทของหนูยิ้ม69 บาทเป็นออมสินด้วยนะดูดิเห็นไหม
ใช่ นี่ใส่เงินตรงนี้
ระบายสีเสร็จแล้วก็นำกลับไปบ้านได้แล้วก็ไปใส่ออมสินได้เป็นกระปุกออมสินเนาะ
ของหนูยิ้มมีไหมใส่ออมสินไหม ของหนูยิ้มเสร็จแล้วค่ะ
ของหนูยิ้มเสร็จแล้ว
นี่
โอ้โห
และนี่ของหนูแย้มค่ะเป็นอย่างนี้ ว้าว
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวต้องไปเป่าก่อน
เดี๋ยว ใช่เป่าให้แห้ง
โอเควันนี้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย